สวัสดีครับ หลังจากที่ห่างหายจากการปล่อย iOS เวอร์ชัน Beta มาเกือบเดือน ในที่สุดหลังจากที่ปล่อย iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ไป Apple ก็ปล่อย iOS สิบหกจุดสี่ Beta หนึ่ง ตามมาให้อัปเดตกันต่อแล้วครับ สำหรับ iOS สิบหกจุดสี่ รองรับ iPhone ในรุ่นต่างๆ ที่แสดงอยู่บนหน้าจอตอนนี้เลยครับ เพื่อนๆ สามารถดูรีวิว iOS สิบหกจุดสี่ Beta หนึ่ง มีอะไรใหม่แก้ไขบั๊กอะไรบ้าง ได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปได้ครับ เพื่อนๆที่สนใจติดตั้ง iOS สิบหกจุดสี่ Public Beta สามารถดูวิธีได้จากลิงก์วิดีโอท้ายคลิปนี้ และในคำอธิบายใต้คลิปเช่นกันครับ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้เมื่อเทียบกับ iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง ตัวเต็ม ผลลัพธ์การทดสอบความเร็วและแบตเตอรี่จะต่างจากเดิมแค่ไหน เวอร์ชันใหม่นี้จะเป็นยังไง ไปชมกันเลยครับ เราไปเริ่มกันที่การทดสอบความเร็วด้วยแอป Geekbench หก ผลลัพธ์ที่ได้ iOS สิบหกจุดสี่ Beta หนึ่ง บน iPhone X ทำความเร็วในส่วนของ CPU Single Core ลดลงพอประมาณ ส่วน Multi Core ก็เพิ่มขึ้นพอประมาณครับ เราไปดูผลการทดสอบ GPU กันบ้าง ผลลัพธ์ที่ได้ความเร็วในการประมวลผลด้านกราฟิก เพิ่มขึ้นเยอะเลยครับ จากความเร็วเราไปทดสอบแบตเตอรี่กันต่อ การอัปเดตใหม่ล่าสุดนี้แบตเตอรี่จะดีขึ้นหรือไม่ ไปทดสอบกันเลยครับ สำหรับการทดสอบการใช้พลังงานแบตเตอรี่ จะวัดด้วยการจับเวลาต่อเนื่อง หนึ่ง ชั่วโมง ดูว่าแบตเตอรี่ลดลงไปมากน้อยแค่ไหน เริ่มต้นที่ระดับแบตเตอรี่ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เท่ากัน สุขภาพแบตเตอรี่เท่ากัน ในวิดีโอนี้จะเร่งความเร็วในการเล่นนะครับ เพื่อให้วิดีโอสั้นและกระชับ จนถึงผลลัพธ์ที่ได้ไปชมกันเลยครับ ในการทดสอบแบตเตอรี่นี้จะใช้วิธีการวัดต่างจากเครื่องในรุ่นอื่นๆนะครับ เพราะ iPhone X ใช้จอภาพแบบ โอ แอล อี ดี ถ้าเปิดให้หน้าจอแสดงผลแบบเดิมค้างไว้นานๆ อาจจะทำให้เกิดอาการจอเบิร์น หรือมีภาพตกค้างบนหน้าจอได้ครับ ดังนั้นจะใช้วิธีจับเวลาการเปิดคลิปวิดีโอ หนึ่ง ชั่วโมงแทนนะครับ เพราะภาพวิดีโอมีการเคลื่อนไหวตลอดเวลา สำหรับการตั้งความสว่างและระดับเสียง จะตั้งของระบบเอาไว้ครึ่งหนึ่งเท่ากันครับ และสำหรับแอป วี แอล ซี ที่ใช้ในการเปิดวิดีโอ ก็จะตั้งระดับเสียงเอาไว้ที่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนค่าความสว่าง ค่าสีต่างๆ จะใช้ตามค่าเริ่มต้นของแอปโดยไม่เปลี่ยนแปลงครับ จากนั้นเปิดแอปจับเวลาถอยหลังแล้วให้หยุดเล่นโดยอัตโนมัติ โดยตั้งเวลาไว้ หนึ่งชั่วโมง สิบห้า วินาที อีก สิบห้า วินาที เพื่อการสลับไปที่แอปเพื่อเปิดคลิปวิดีโอนั่นเองครับ โดยตลอดการทดสอบนี้จะตั้งค่าให้เปิดหน้าจอเอาไว้ตลอดเวลานะครับ สว่างตลอดไม่ปิดเลย ดังนั้นเครื่องจะใช้พลังงานมากกว่าปกติ ต่างจากเวลาที่เราใช้งานกันจริงๆ ที่มีการเปิดหรือปิดจอเป็นระยะไม่ได้เปิดเอาไว้ตลอดเวลา ในการใช้งานจริง เปอร์เซ็นต์ของแบตเตอรี่จะลดลงน้อยกว่านี้นะครับ หลังผ่านไป หนึ่ง ชั่วโมง ผลการทดสอบ สาม ครั้งบน iPhone X ปรากฏว่า iOS สิบหกจุดสี่ Beta หนึ่ง ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึงซะแล้วครับ โดยใช้ไป สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ iOS สิบหกจุดสามจุดหนึ่ง และ iOS สิบหกจุดสาม ตัวเต็มใช้ไป สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เหลือ แปดสิบ หกเปอร์เซ็นต์ ผลลัพธ์ยังไม่ดีขึ้นครับ คงต้องส่ง feedback แจ้งปัญหาให้ Apple ทราบเพื่อทำการแก้ไขต่อไป แล้วไปลุ้นกันต่อใน Beta สอง ครับ การอัปเดตเป็น iOS สิบหกจุดสี่ Beta หนึ่ง บน iPhone X ความเร็วโดยรวมยังไม่มีอะไรน่าห่วง ส่วนแบตเตอรี่ใช้เพิ่มขึ้นนิดนึง เพื่อนๆที่ใช้เครื่องในรุ่นนี้ต้องตัดสินใจดูแล้วครับ ว่าจะทดสอบเวอร์ชันใหม่แต่ใช้แบตเตอรี่เพิ่มขึ้นนิดนึง หรือรอดูใน Beta สอง อีกทีแล้วค่อยตัดสินใจก็ยังทันครับ มาเมื่อไหร่ผมจะรีบมารีวิวมาทดสอบให้ทราบ เพื่อนๆติดตามข้อมูลการอัปเดตและการทดสอบได้ที่ช่องสอนใช้ง่ายนิดเดียวนี้ได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม แล้วพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ